ตอนนี้เราก็มางานบอลลูนนะครับของบุรีรัมย์อ้าวเขาเก็บบอลลูนไปแล้วนะครับ อันตรายอยู่ มีไฟครับ เรือไวกิ้ง
รอดแล้วรอดแล้วเสื้อขาวรอดแล้ว เออนิสัยไม่ดีเลยหัวเราะน้องเออ
เออเอาเมื่อกี้ไม่ได้มาดูเหรอ
เขาเห็นเขาพ่นไฟด้วย เขากด เขากด
บอกว่าพานพลไปเล่นบ้านบอลนพลอยากเล่นบ้านบอลอยู่
ยังไม่ได้เล่นเหรอ
ยังเดินดูเฉยๆเพิ่งมาเจอทางงูลู่เนี่ย ไปไป อร่อยไหมครับ เดินลงไป
ตั้งมีบัตรมีตัวเป็นตัว
เล่นรถที่สนุกมาก สนุกตรงไหนครับ
ขอบคุณมากมายสำหรับรอบนี้ครับคุณเรา
สนุกมาก
ข้ามไปเลย แนะนำสนใจเสื้อซื้อตั๋วได้เลยครับ
ชอบมากตัวใหญ่นั่งคัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่เลย
ตายไปเลยสัตว์เลี้ยงเป็นคนตกแต่งกายน่ารักน่ารักนะครับเออเฟอร์นิเจอร์ไม้สัก ที่สวยๆหาไม่แพ้ราคาถูกเลยนะครับ ได้เลยได้เลยพี่น้องของเรานะครับเป็นพื้นที่ที่สวย วันนี้ไปเป็นสถานที่สี่ ของเราครับที่ ดูเรื่องของตัวอย่างปีนี้ก็จะมีครับ อยู่ที่วัดก็จะเป็นที่แข่ง แล้วก็ประเทศลาว ที่แสดง อนุญาต ถือว่าเป็นน่าจะติดตามเป็นที่เป็นของบุรีรัมย์ การป้องกันไปทั่วโลก ตอนนี้ ที่
นักแม่นปืนครับ โอ้เดี๋ยวนี้แรงเยอะแล้วครับ เดี๋ยวนี้แรงเยอะไม่ใช่นภัสคนเดิม ล้มไหมไม่ล้ม ชนสักตัวหรือยังเนี่ย
เจนไปไหนแล้วอ่ะ
เอาให้มันโดนสักตัว โอ้โห
ไม่โดน
นภัสก็ยิงไปตรงที่มันอยู่ชิดๆกันสิ
โอ้เห็นแล้ว
เอา โดนไหม
ไม่โดน
เออ สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ เออเล่นต่อ เสร็จแล้วนภัส
ไม่โดนโดนอยู่
โดนแต่มันไม่
เดินล้ม
ดูฝีมือศิลปะของมามานะ
อยากอยากระบายบ้าง
พอเถอะครับ โอ้ระบายก็น่ากินเลย โอ้
อยากมามาอยากระบายบ้าง ไม่เอา ไม่อยากอยากไประบาย
อาชีพที่มาม่าใฝ่ฝันนะครับเป็น ศิลปิน
ตรงนั้นมาอยากระบายบ้าง
นภัส ไปนั่งฝั่งนู้นสิ
ล่างนะ ถ้าระบายจากล่างขึ้นบนไม่ได้นะ สีมันไหลลงไปข้างล่างเรื่อยๆ เราก็ระบายพื้นก่อน ระบายพื้นพื้นใหญ่ๆก่อน ทำไมระบายเค้กเอาสีดำมาทำไม ฮะ
เขาให้มาระบายเสร็จยัง
ยังใกล้เสร็จแล้วทำไม น้ำมนต์เสร็จยัง
อยาก
ไปเล่นต่อสิ
เอาเขาเลือกรูปอะไรอ่ะ เขาเลือก ทำไมเลือกรูปอะไรอ่ะ
ไอติมไป
สมาคม ร้านอาหารใช้
ขนมเค้กแสนอร่อย
ได้นะครับ เป็นโซนอาหารเป็น
อันนี้ชิ้นแรกนะขนมเค้กแสนอร่อยชิ้นแรก
ที่อยากจะน้อย
ไม่ได้อยากใส่ ผู้กันหมาม้ามันเปียก
นภัสกลับบ้านอย่าเอาไปกินนะ คิดว่าของจริง
เอาไป
น้ำวนอ่ะ
ในตลาด
คิดว่าของจริงอย่าเอาไปกิน
ฝากนะครับ
หม่าม้ามีความสามารถด้านศิลปะมาก
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เวลา
เหมือนนะเนี่ยเออ
หรอ
เหมือนนะเนี่ย
อ่า
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
โอ้สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยเรียกว่าคัพเค้กครับ เอ้ยสุดสุดยอดผลงานแม่ลูก สุดยอดครับ
ดูหน้าลูก
แต่แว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 ่ แต่แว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 ่ แต่แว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 ่
ทำไมนะพ
แต่แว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 ่
ตอนแรกอยากมาทำไมตอนนี้เราร้องอ่ะ
ไป
แว่แว่แว่